แม่ครับผมเอาของไว้นี่นะครับ แล้วพี่เหมยจะกลับมาเมื่อไหร่ครับแม่
คงเย็นๆนั่นแหละลูก
ตาของแม่เป็นยังไงบ้างครับดีขึ้นหรือยัง
พิมพ์พิมพ์มาคนเดียวใช่ไหมลูก
ครับแม่ผมมาคนเดียวครับ
พิมพ์ พิมพ์หายโกรธแม่หรือยังลูกที่แม่ไม่ให้คบกับน้ำมนต์ต่อ
ครับ
ผู้หญิงอ่ะมีตั้งเยอะตั้งแยะลูกจะคบกับใครก็คบไปเถอะแต่กับน้ำมนต์อ่ะ ตอนแม่ตาดีอ่ะ เขายังมองแม่ไม่เป็นมิตรเลยแล้วตอนนี้แม่ตาบอดอ่ะ ชีวิตแม่ต้องจบแน่ๆเลยถ้าได้น้ำมนต์มาเป็นลูกสะใภ้
แม่ ถึงขนาดนี้แล้วอ่ะแม่อย่าพูดแบบนั้นเลยนะครับ แม่เก็บเงินนี้ไว้ใช้ ไว้วันหลังผมจะมาเยี่ยมแม่ใหม่นะครับ
เด็กสมัยนี้นะ มาเยี่ยมหาแม่แป๊บๆก็กลับกันละ
เป็นขนาดนี้แล้วจะจงเกลียดจงชังอะไรกูนักหนา พิมพ์ พอดีฉันลืมมือถือไว้ในบ้านน่ะเดี๋ยวเข้าไปเอาแป๊บนึงนะ
เอ้า งั้นเดี๋ยวผมไปรอคนที่รถนะ
พิมพ์ พิมพ์ใช่ไหมลูก เหมย เหมยใช่ไหมลูกเหมยกลับมาแล้วใช่ไหม ใครอ่ะ ฉันถามว่าใคร แกเป็นใคร อย่านะอย่าเอาเงินฉันไป ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
โอ๊ย
พี่เหมย น้ำมนต์ นี่แกเลิกกับน้องชายฉันแล้วไม่ใช่เหรอแกมาที่บ้านฉันทำไม
ฉัน ฉันเปล่านะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
แม่เดี๋ยว จะไปไหน มานี่เลยนะ
ไม่ปล่อยนะ
มานี่เลยนะ แม่คะนี่มันนี่มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ น้ำมนต์เขาทำอะไรแม่หรือเปล่าคะ
ฉันเปล่านะ
ปล่อย แม่ แม่
น้ำมนต์เหรอ นี่เธอโกรธฉันที่ฉันให้พิมพ์เลิกกับเธอถึงขนาดมาทำร้ายฉันขนาดนี้เลยเหรอ
น้ำมนต์นี่แกกล้ามาพังของในบ้านฉันเลยเหรอ ขนาดแม่ฉันมองไม่เห็นแกยังกล้ามารังแกถึงบ้านเลยเหรอฮะ
ทำไมน้ำมนต์ยังไม่มาอีก
แกคุกเข่าขอโทษแม่ฉันเดี๋ยวนี้ หรือแกอยากจะโดนตบอีก
หยุดนะ
พิมพ์
นี่พี่จะทำอะไรอ่ะ แค่แม่เกลียดน้ำมนต์คนเดียวก็พอแล้วพี่ยังจะมารังแกน้ำมนต์อีกอ่ะ
พิมพ์ นี่พิมพ์ยังไม่ตาสว่างอีกเหรอ น้ำมนต์มันมารังแกแม่เรานะ
ผมไม่เชื่อหรอกว่าน้ำมนต์จะเป็นคนแบบนี้
พิมพ์ จนถึงขนาดเนี้ยพิมพ์ยังไม่เชื่อแม่อีกเหรอลูก ถ้าพิมพ์ไม่เชื่อ พิมพ์ก็ลองดูเงินที่ให้แม่สิว่าอยู่ที่ใคร พิมพ์ลองมองรอบๆบ้านดิ เข้าของที่เขาพังอ่ะ พิมพ์เห็นหรือยัง ว่าเขาร้ายกาจขนาดไหน ถึงแม้ว่าตอนนี้ตาแม่จะบอด แต่แม่ก็รู้สึกได้นะลูกว่าน้ำมนต์อ่ะเขาไม่ใช่ผู้หญิงที่ลูกจะเลือกไว้เป็นคู่ชีวิต แม่มีลูกชายคือพิมพ์คนเดียวนะลูกถ้าลูกเลือกน้ำมนต์อ่ะก็เท่ากับว่าลูกอ่ะ ทำร้ายตัวเองด้วยแล้วทำร้ายแม่ทั้งชีวิตนะลูก
แม่ครับคือ ผม
แต่ก็เอาเถอะลูกไหนๆตาแม่ก็มองไม่เห็นแล้ว แม่ก็อยากให้วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ครอบครัวของเราจะทะเลาะกันนะลูก ถ้าลูกรักน้ำมนต์จริงๆ เอาเขาเข้ามาหาแม่สิลูกมากราบแม่เป็นครั้งสุดท้าย แม่จะถือว่า ลูกกับน้ำมนต์ได้แต่งงานกันแล้วแล้วต่อไปอ่ะพิมพ์ก็ไม่ต้องกลับมาหาแม่อีก
ไอ้น้องเนรคุณ นี่แม่พูดขนาดนี้แล้วอะแกยังจะเลือกนางงูเห่านี่อีกเหรอ
เหมยไม่ต้องพูดแล้วลูก แม่ยอมแพ้แล้ว พิมพ์เป็นลูกชายคนเดียวของแม่แม่ยอมยกให้น้ำมนต์
พิมพ์ขาเดี๋ยวเราไปไหว้แม่กัน ไปค่ะ พิมพ์นี่คุณตบฉันทำไมเนี่ย
น้ำมนต์ แม่ผมแค่ลองใจผม แต่คุณทำไมไม่รู้จักกาลเทศะอย่างนี้ คุณกราบขอโทษแม่ผมเดี๋ยวนี้ กราบ กราบ กราบ
ฉันกราบแล้วคุณก็ลงมากราบด้วยกันสิ
ไม่ ผมจะขอเลิกกับคุณตั้งแต่วันนี้คุณออกไปจากชีวิตผมได้แล้วไป ยังไม่ไปอีก
ไปสิ
แม่ ผมขอโทษนะครับที่ไม่ไม่เชื่อฟังแม่ตั้งแต่แรก
พิมพ์ ไม่เป็นไรลูก